ทีเด็ดบอลสปอร์ตพูล88 ก่อนจะฟังทัศนะบอลวันนี้ ขอฝาก account ดีๆแบบโคตรเซียนเรียกพ่อ แอดไลน์มาที่ @spp88 อย่าลืมมีแอดด้านหน้าด้วยนะครับ วันนี้ป๋าจุนสะดือจุนก็จะพาไปพบกับคู่เด็ดระหว่างนิวคาสเซิ่ลพบกับวูล์ฟแฮมป์ตันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเวลาตี 2 นิวคาสเซิ่ลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวูล์ฟแฮมป์ตันโดยเจ้าบ้านนิวคาสเซิ่ลผลงานของพวกเขาก็ค่อนข้างดูแผ่วลงไปเยอะครับ เพราะเกมในลีก 3 เกมหลังสุดพวกเขาก็แพ้รวดทั้ง 3 นัดเลยครับ ส่วนในฝั่งทีมเยือนวูล์ฟแฮมป์ตันฟอร์มดูกระเตื้องขึ้นมาอยู่เหมือนกันครับ เพราะเกมในลีก 4 เกมหลังสุดพวกเขาก็เก็บชัยมาได้ถึง 3 เกมด้วยกันทำให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเยือนวูล์ฟแฮมป์ตันน่าจะบุกมีแต้มกลับบ้านได้นั้น มองว่ามีความเป็นไปได้ที่สูงกว่าครับ ป๋าจุนซือจุนฟันธงและเชียร์วูล์ฟแฮมป์ตันมีโอกาสชนะมากกว่าครับ ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมแอดไลน์มาที่ @spp88 หรือกดลิงก์ใต้คลิปพูดคุยกันได้นะครับ